อาณาจักรแห่งปีกบิน ในดินแดนที่ปีกเคยชิน ความจริงและความจริงมาบรรจบกัน ไมค์เด็กชายผู้ควบคุมและรูบี้นกน้อยที่สูญเสียปีกได้ร่วมเดินทางท่องเที่ยวความจริงในอาณาจักรลับอาณาจักรแห่งปีกบิน พวกเขาเอาชนะความท้าทายที่ลึกที่สุดในใจ และค้นพบพลังแห่งมิตรภาพและความกล้าหาญ ร่วมเดินทางสู่การเดินทางครั้งใหญ่ในอาณาจักรแห่งปีกบิน
ของสัตว์ทุกตัวในอาณาจักรกลับเริ่มหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ไม่อาจลืมได้
แต่สิ่งนี้ทำให้พวกเขาไม่สามารถบินได้ต่อไปไมและรูบี้เริ่มต้นการเดินทางไปสถานีต่างๆในอาณาจักรพวกเขาต้องผ่านป่าเมฆาที่ลึกลับทะเลทรายแห่งสายลมที่เปลี่ยนทิศทางทุกครั้งที่เดินทางและภูเขาเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่เคยบินได้
ในดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยสูญเสียปีกไปความฝันและความเป็นจริงกำลังจะปะทะกัน ไมเด็กชายผู้กล้าหาญและรูบี้นกน้อยที่สูญเสียปีกของเธอร่วมออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงในดินแดนลึกลับอาณาจักรแห่งปีก พวกเขาต้องเอาชนะความกลัวที่ฝังลึกที่สุดของพวกเขาและค้นพบพลังที่แท้จริงของมิตรภาพและความกล้าหาญ
ตอนนี้กลายเป็นสิ่งน่ากลัวจากการสูญเสียปี
ร่วมผจญภัยสุดยิ่งใหญ่ใน The Kingdom of Wings
ในระหว่างการผจญภัยไม่จะได้เรียนรู้ความหมายของความกล้าความเสียสละและการทำงานร่วมกันในขณะที่รูบี้ต่อสู้กับความกลัวของเธอและค้นหาพลังที่แท้จริงในตัวเองเมื่อไมและรูบี้มาถึงหอคอยของดอก
การเดินทางที่คุณจะไม่มีวันลืม
ARH พวกเขาต้องใช้ไหวพริบและ ความกล้าเผชิญหน้ากับแผนการของเขาและเรียนรู้ว่าบางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่คุณมีแต่คือสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณสามารถเป็นได้ ทำไมและรูบี้มาถึงหอคอยของดอกเตอาเฮกซ์โบเขาต้องใช้ไหวพริบและความกล้าเผชิญหน้ากับแผนการของเขาและเรียนรู้ว่าบางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่คุณมีแต่คือสิ่งที่คุณเชื่อว่าคนสามารถเป็นได้ ในระหว่างการผจญภัยไม่จะได้เรียนรู้ความหมายของความกล้าความเสียสละและการทำงานร่วมกันในขณะที่รูบี้ต่อสู้กับความกลัวของเธอและค้นหาพลังที่แท้จริงในตัวเองเมื่อไมและรูบี้มาถึงหอคอยของดอก ARS พวกเขาต้องใช้ไหวพริบและ ความกล้าเผชิญหน้ากับแผนการของเขาและเรียนรู้ว่าบางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่คุณมีแต่คือสิ่งที่คุณเชื่อว่าคนสามารถเป็นได้ สามารถเป็นได้